โอ้ย แค่นี้ก็จะบุญแล้ว ตกเครื่องบินมาเมื่อวานโห เจ็บเป็นบวมเลย ยังเจ็บไม่หยุดเลย กลับมาเลี้ยงไก่ที่บ้านดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ ว่าไง ลูก ว่าไงดีดีไม่ได้เจอกันนานนะ ว่าไงน้ำโชคไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน ว่าไง ว่าไงแตนแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะ ง่าย อืม ทุกตัวเหมือนจะมีความสุข สักหน่อยแล้วกัน เลี้ยงไก่เก็บขายมาเก็บไข่มาขายอีก โอ้ยง่ายกว่าเยอะ ไม่ต้องไป ทะเลไปเลี้ยงไป ซื้อขายอะไรไปทำงานที่มันหรูหราอะไรมากหรอก กว่าจะไปได้ยังนั่งเครื่องบิน โอ้โห ระเบิดเพชร เต็มท้องเลย หืม อยากวิ่งแล้วเนี่ย เดินได้ไหมเนี่ยหืม อืม โอ้ยเข้าบ้านดีกว่าโอ้ย เจ็บ อืม อืม ไปดูแครอท ชั้นใต้ดินดีกว่าโอ้ โอ้สมบูรณ์ดีนะเนี่ย ไม่ได้มานานไม่ได้รดน้ำตั้งนานโอ้โห ยังดีเลย ดีนะที่มีคนมาช่วยทันเพเต็มท้อง โอ้ย กว่าจะมีคนมาช่วยตั้งนาน โอเคนะก็บ้านใช้พอดีนะ โอ้ยเจ็บ มันเจ็บเหลือเกิน โอ้ อ๋อนี่มัน เข้าห้องปิด ปิดประตูก่อนโอ้ย เดี๋ยวมีคน เข้าบ้านโอ้ ออกไข่ด้วยอ่ะ เฮ้ย อะไร อุ้ย เอ้ยเอาเลยอืมเฮ้ยอะไรออกอะไรอีกไข่ไข่ไข่ อืม ขอบคุณแกมากนะ อืม ออกไปตกปลา กันเถอะ พวกเรา เตรียมเบ็ดไว้เลย เบอร์รี่ระหว่างทางเก็บไปด้วยแหละจะได้ไปขาย หรือไม่ก็ไปกิน ยังมีคนตกปลาอยู่ ตกปลาไม่เป็นไรเราตกด้วยกันได้ แต่เขาไม่ให้เราตกแล้วก็ไปตกตรงอื่น แต่ถ้าเขา แต่ถ้าเขาให้เราตกแล้วก็ตก แล้วก็จะ ทำยังไงก็ได้ สวัสดีเพื่อน ว่าไง แผลฉันเต็มท้องเลยนะ ไม่แปลกหรอกไม่แปลกหรอกเมื่อวานฉัน ก็มีเหมือนกันแต่ตอนนี้หายแล้วแหละ ที่ฉันโดนก็คือ ก็คือโดนใครไม่รู้มา แทงฉันนะแต่นายโดนอะไรล่ะ ฉันน่ะเหรอ เครื่องบินระเบิดไงล่ะ ระเบิดตรงน้ำด้วยโอ้ นายก็อยู่ได้นะเนี่ย ปกติเครื่องบินตกมันก็ ตายกันหมด แต่เป็นผู้รอดชีวิต มันไม่ได้ตายทั้งหมดหรอกเพื่อน ใช่ ฉันหมดเลยเปิดนั่นแหละ น่าจะเอาน่าจะเอาปลาไปทำอะไรแหละ ฉันเนาะจะไปกินหรือไม่ก็เอาไปขาย โอ้ฉันเอาไปขายแน่นอน และ อืม เอามันไปเลย นี่ นี่ อืม อืมโห ตังเยอะด้วยอู้ เดี๋ยวค่อยมาตกทีหลังแล้วกันลองไปดูไก่ก่อน นี่ อีเจี๊ยบ อืม อืม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันจะเจ็บอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย นาฬิกากี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ เก็บ แครอททิ้งมา เอาไปทำอะไรดีอ่ะ อืม ไม่ตังค์เยอะนี่ไง นี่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 อืม ขึ้นดิเฮ้ยเออ
ฮัลโหล บ้าน
สิ่ง หน่อย
อ๋ออ๋อ ได้เลย ได้เลย กี่โมง น้ำพังวะเดี๋ยวไปซื้อก๊อกแป๊บนึง
ไม่
หรือไงดีวะ
ไม่มีเพื่อนบ้านอยู่เลย
ไปกำลังจะไปกันแล้วใช่ไหม
เหงาเหลือเกิน
จะช้าเปล่าวะ เหรอ ซ่อมก๊อกน้ำก่อน
โอ้ย
จ้าจ้า
มันออกเนี่ย ไหน อืม โอ้ว้าว
นี่วางอย่าง พี่วาง
จริง อย่าไปจัง อู้ เฮ้ย นี่ เฮ้ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย